สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องน้องก้าวฟิชชิ่งนะคะ เอ้ย ทุกคนโทษที น้องก้าวไลฟ์สไตล์ค่ะ รดน้ำใส่ปุ๋ยกะหล่ำปีกันนะคะ ทุกคน นะคะ ทุกคนมาช่วยกันรดค่ะ กะหล่ำปีนะคะ ทุกคน นี่คือกะหล่ำปีของเรา วันนี้น้องก้าวไม่ได้มานะคะ ให้อยู่บ้านค่ะ พ่อแม่ก็มากับพ่อนะคะ คุณพ่อมาส่งไว้ที่ไร่ผักกะหล่ำปี แล้วคุณพ่อก็ไปทำหมูค่ะทุกคน ทำหมูขาย ก็เหลือแต่แม่แม่ก็มารดน้ำกะหล่ำปีค่ะ น้ำกะหล่ำปี ใส่ปุ๋ยไปแล้วรดน้ำให้มันละลายค่ะ ให้มันละลายแล้วเดี๋ยวบ่ายๆแล้วก็จะรดกันอีกที เดี๋ยวบ่ายๆแล้วก็จะมารดกันอีกทีนะคะ นี่ค่ะทุกคน ให้ดู นี่ค่ะรดน้ำกะหล่ำปีค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นข้าวโพด ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพด นี่ก็เป็นกะหล่ำปีของเราค่ะ ทุกคน นี่ น้ำกันค่ะรดน้ำใส่ปุ๋ย ให้ปุ๋ยมันละลายค่ะทุกคน นี่ น้ำใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยไปแล้ว ใส่ปุ๋ยยูเรียไปแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาถึง การรดน้ำแล้ว ทุกคนมันจะสั่นๆหน่อยนะทำคนเดียว ถ่ายคนเดียวแล้วก็รดน้ำคนเดียวค่ะทุกคน กะหล่ำปีของเรานะคะ ยังไม่ได้เดือนนะคะทุกคน รดน้ำเข้าไปนี่นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นพริก กะเหรี่ยงกับมะเขือม่วง อันนู้นก็เป็นข้าวโพดนะคะ นี่ก็เป็นกะหล่ำปี ใส่น้ำกะหล่ำปี นี่ค่ะใส่น้ำกะหล่ำปีกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตามช่องของน้องก้าวไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็ มากด ไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของพวกเรานะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ